นมัสการพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสุรินทโร กราบสวัสดีท่าน อาจารย์ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็คณะรุ่นพี่ทีมงานทุกท่านที่ดูแลพวกเรามาตลอด แล้วก็เพื่อนร่วมรุ่นทุกคนนะคะ ก็คือ เป็นคนไม่ค่อยพูดนะคะ <laughs> อยากให้จับไหม ชื่อสมควรพุทธเลศค่ะ ตอนนี้คือทำงานอยู่ที่บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดสาขาเมืองพัทยานะคะ ปกติเป็นคนที่ชอบ นั่งสมาธิเป็นทุนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็สาเหตุเริ่มแรกเลยที่นั่งสมาธิแบบ ได้ตลอดมาก็คือเกิดวิกฤตกับตัวเองคือลูกสาวที่ ไม่สบายนะคะ แล้วก็อยู่ห้อง ICU ร่วมเดือน แล้วเกิดช่วงนั้นก็เลยแบบ ตั้งจิตอธิษฐานว่า จะขอนั่งสมาธิแบบแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรให้กับ ของลูกสาว แล้วก็ของตัวเองไม่ว่าจะทำอะไรที่ผิดพลาดไว้ก็จะแก้ไขนะคะ ก็เลยแบบนั่งสมาธิมาตลอด แต่ก็มีรุ่นพี่ที่เคยมาเรียนที่นี่ก่อนแนะนำมาก็ไม่มา ไม่ได้เปิดใจนะตอนนั้นนะคะ แล้วก็ ตอนหลังมาก็เลยแบบพยายามศึกษาด้วยตัวเอง มาโดยตลอด แล้วก็ มารุ่นพี่อีกท่านหนึ่งก็คือ พี่สมปองวังสิริ ซึ่งเป็นทั้งพี่สาวเป็นทั้งป้า เป็นทั้งแบบ พี่ที่ดีที่คอยแนะนำคอยดูแลคอยตักเตือนในทุกๆเรื่องมาตลอดก็เลยแบบ พี่เขาแนะนำมาก็เลยด้วยความที่เราเคารพเขาอยู่แล้วเราก็เลยมาลองมาดูนะคะ ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะจบหรือไม่จบ อาจารย์ตาก็บอกว่าไม่จบหรอก แต่เราก็คือเราไม่ได้โฟกัสเรื่องจบหรือไม่จบ คือเราต้องการเรียนรู้ว่า สิ่งที่เราทำมาตลอดน่ะ เราทำถูกหรือไม่ แต่พอได้เข้ามาเรียนแล้วนะคะ ก็คือแบบ รู้สึกดีมาก เพราะว่ามันเป็นขั้นตอนเป็นระบบที่พระอาจารย์ได้วางไว้ คือเราได้ทำตามขั้นตอนแล้วก็ได้ทำตามระบบของมัน คือแบบทำให้เราทำได้ดีขึ้น เมื่อก่อนคือจะเป็นคนที่นั่งสมาธิตอนเช้าทุกวันคือประมาณตีสี่ตีห้าเป็นคนตื่นเช้า ก็คือนั่งสมาธิทุกวันวันละ1 ชั่วโมงนะคะตอนนี้ก็คือจะมีการมาเพิ่มในส่วนของเดินจงกรม นะคะ ก็คือเป็นแบบแผนมากขึ้นว่า ก่อนที่เราจะนั่งสมาธิเราต้องทำอะไรบ้าง บริกรรมอะไรบ้าง จากที่เมื่อก่อนเราก็คือนั่งเราก็คือนั่งเลย แต่เราก็มีสมาธิเพราะเราเป็นคนที่มีสมาธิในจุดนั้นอยู่แล้ว แล้วก็หลังนั่งสมาธิก็มีแผ่เมตตามีอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ตอนนี้คือเราจะรู้ว่าก่อนที่เราจะนั่งเราต้องบริกรรมอะไร จะต้อง เริ่มอะไรก่อนก่อนหลังอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็คือเป็นระบบระเบียบมากขึ้นนะคะ แล้ว ก็ อยากขอบคุณ พระอาจารย์หลวงพ่อนะคะ ที่ ได้สร้างระบบดีๆตรงจุดนี้ขึ้นมาให้พวกเราได้ร่ำเรียนตามขั้นตอนแล้วก็ได้นำสิ่งต่างๆที่ไปใช้ได้อย่างมีประโยชน์ สิ่งแรกที่ตอนนี้ที่แนะนำก็คือมีพี่สาวของตัวเองนะคะ เป็นโรค เขาเรียกว่าอะไรนะ มันก็คือมันเป็นความเจ็บปวดมากก็คือได้แนะนำเขาว่า เธอต้องนั่งสมาธินะเธอต้องแผ่เมตตาให้เขานะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้เขาแบบรู้สึกดีขึ้นก็บอกว่าโอเค จากที่เขาเจ็บปวดมากเพราะมันเป็นไวรัสชนิดหนึ่งนะคะก็เลยแบบ มันจะเจ็บปวดในร่างกายในส่วนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเขารู้สึกดีขึ้นเราก็ดีใจในจุดนั้นว่าอย่างน้อยเรายังได้ช่วยพี่สาว นะคะ ก็ขอบคุณ อาจารย์ทุกท่านนะคะ อีกครั้งหนึ่งที่ได้แนะนำได้สั่งสอนพวกเราในสิ่งที่ดีแล้วก็คณะทีมงานที่ดูแลพวกเราในเรื่องอาหารการกินเรื่องสถานที่คือประทับใจมากคือที่นี่คือสะอาดมาก นะคะก็คือรู้สึกแบบประทับใจไม่ว่าจะเป็นห้องครัวห้องน้ำสถานที่ทุกสิ่งทุกอย่างคือรู้สึกว่าดีพร้อมมันพร้อมที่ ให้เราได้มาแบบ ทำในสิ่งที่เราตั้งใจมา คือไม่ต้องกังวลว่าเราจะต้องมาเจออะไรในสิ่งที่ไม่ดีคือ สิ่งแวดล้อมทุกอย่างดีมากทั้งบุคคลทั้งสถานที่ทั้งอาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่างคือดีพร้อมหมดแล้วนะคะ ก็ขอบคุณ ท่านนี้ค่ะ